ถัดไปครับ หนังเรื่องยาวที่ต่อเนื่อง
ครับ
อาจจะมีความคืบหน้าทุกอาทิตย์เลยแหละ
ครับ
นะครับโดยคณะกรรมการครับก็รับทราบความคืบหน้าในการคัดสรรผู้ค้านอกระบบตั้งแต่ สิบหก มีนาคมนะครับมีการลงพื้นที่สำรวจผู้ค้าว่าเป็นผู้ค้าในหรือนอกระบบครับแล้วก็เป็นผู้ขายนอกระบบหรือไม่มีสลากเป็นของตัวเองหมายความว่าไปดูข้อมูลล่าสุดนะครับที่เกี่ยวเนื่องทั้งผู้ซื้อผู้ขายจะเป็นในหรือนอกคือไปเช็คยอดนะฮะที่ชัดเจนนะครับแล้วก็จะมีการนำรายชื่อผู้ค้าเหล่านี้ครับมาให้ได้รับสิทธิ์โควต้าสลากเพื่อให้ได้รับสลากราคาต้นทุนเนี่ยคือจะเอาต้นทุนจากตรงจาก กองสลากเลยนะครับ ส่วนความคืบหน้าในการจำหน่ายสลากตามโครงการสลาก แปดสิบ บาท หนึ่งพัน ชุดเนี่ยปัจจุบันมีอำเภอที่ขาดผู้สมัครเนี่ยมีอีกสองร้อยสามสิบเจ็ดอำเภอนะ เขาจะให้อำเภอหนึ่งอ่ะมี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 จุด จำหน่ายสลาก แปดสิบ บาท
ครับ
แต่ตอนนี้ก็ถือว่า ยังขาดอีกสามร้อยเออสองร้อยสามสิบเจ็ดอำเภอ
อืม
อ่ะก็ใครที่ยังไม่สมัครหรืออำเภอไหนยังไม่นี่ก็ลองหาข้อมูลแล้วกันนะครับไปสมัครเพิ่มเติม และสำหรับโครงการลงทะเบียนผู้รับซื้อจองล่วงหน้านะครับก็จะต้องดำเนินการสแกน คิว อาร์ Code ผ่านแอปพลิเคชันเขาเป๋าตังนะนะครับต้องลองทดสอบ คือตั้งแต่งวดวันที่ สิบหก มีนาคมเป็นต้นมานะครับก็มีผู้ที่ยืนยันตัวตนเข้ามาในประมาณแสนเศษๆนะครับแล้วก็มีประมาณ หกหมื่น กว่าคนที่โหลด คิว อาร์ Code เพื่อให้ผู้ซื้อสแกนผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ของสำนักงานสลากกินแบ่ง ก็คือสลากกินแบ่งก็มี ไลน์ แหละ ก็แล้วก็มีคนเนี่ยไปเอาสแกน คิว อาร์ Code มาจากตัว ไลน์เพื่อที่จะเข้าไปที่แอปเป๋าตังนะครับเขาบอกว่ามีประมาณสามล้านกว่าครั้ง
ครับ อืม
เออก็ก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจ
ครับ
นะฮะ แล้วก็ มีรางวัลนำจับนะครับต่อไป
เท่าไรครับเท่าไรครับเนี่ย
สำหรับ
รางวัลนำจับ
ใครที่พบ คนขายเกินราคา
อืม
เนี่ยจะมีแจ้งกันหรือเปล่า เขาให้ <laughs> จะได้รับรางวัล สองพัน บาทนะ
ครับ อาจจะ
สองพัน นะเก่ง
อาจจะต้องทำระบบรองรับข้อมูลเยอะหน่อยนะ
อ่าเพราะว่าเจอแปดสิบบาทหรือแปดสิบบาทปุ๊บใครขายเก้าสิบบาทเนี่ยพอเราไปแจ้งเราได้รางวัล
เออ
สองพัน นะ
ครับ แต่น่าจะต้องมีกระบวนการตรวจสอบ
จูงจูงใจนะ เออ
ก่อนนะ เออ
แล้วก็ต้องก็ต้องชัดเจนนะนะครับ
ครับ
แล้วผู้ที่ทำผิดจะถูกตัดสิทธิ์ทันทีนะในการขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
<chuckles> อืม อืม
นะครับ อ่าแล้วก็ที่ประชุมนะฮะของทางคณะกรรมการรับทราบความคืบหน้าเนี่ยนะฮะ ก็บอกว่ามี ความคืบหน้าที่นำมาแก้ไขเพิ่มเติมจากพรบสลากกินแบ่งซึ่งปกติแล้วจะมีโทษแค่ปรับ ต่อไปอ่ะจะมีโทษก็คือ มาตรการทางแพ่งด้วย
อืม
นะครับกับคู่สัญญาผู้ที่นำสลากไปขายเนี่ยนะครับแล้วก็นิติบุคคลบุคคลธรรมดาโอ้โหถือว่าเป็นการแก้แก้ค่อนข้างเยอะ
ครับ
เอาเป็นว่านะครับจะมีทั้งในเรื่องของเบี้ยปรับแล้วก็โทษ เอ่อ
ทางแพ่งแล้วก็ทางอาญาด้วย
ทางแพ่งใช่ทางแพ่งทางอาญาด้วยโอ้โห
อืม นี่เขาค่อนข้างจะเข้มงวด
นะ
ขึ้นนะสำหรับกรณีอืม
จำคุกด้วย เอ่อแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องกับระบบทั้งหมดเลยนะ
ครับ
ไม่ใช่เฉพาะแค่ผู้ที่มาเอาเอ่อเป็นเป็นยี่ปั๊วเป็นอะไรอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวแล้วนะเกินนี้มันทั้งระบบเลย
อืม ใช่
ทั้งจำทั้งปรับเลยนะฮะยังไงก็ ต้อง เล่นตามกติกาให้มากที่สุดแล้วแหละตอนเนี้ย
อืม ใช่
ผมผมใช้คำนี้นะ
นี่ผมสนใจตรงที่มีรางวัลนำจับนี่แหละตรงเนี้ยเดี๋ยวอาจจะต้องมีหลักเกณฑ์เพิ่มเติมเข้ามาว่าจะต้องถ่ายภาพถ่ายคลิปอะไรยังไงบ้างอ่านะครับเดี๋ยวก็ต้องรอติดตามกันต่อไปสำหรับเรื่องการแก้ปัญหาสลากราคาแพง
เออ ใช่ใช่ ใช่ ครับ อ่า